สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านค่ะก็พอตีแล้วนะคะวันนี้ตีจะพาพี่น้องมาเข้าครัวอีกแล้วคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ตีจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะตีจะพาพี่น้องมาเฮ็ดการถนอมอาหารใบกะเพราเนาะค่ะหรือว่าพริกแกงกะเพราเนาะค่ะเพื่อว่าเราจะเอาไปประกอบอาหารนะคะเฮ็ดเอ่อเป็นเมนูผัดกะเพราหรือเมนูผัดเผ็ดนะคะ โดยที่รสชาตินะคะ มันจะมีกลิ่นหอมเหมือนเอ่อใบกะเพราสดๆนะคะ แล้วก็เฮากะเป็นการถนอมอาหารเก็บไว้ เอ่อเฮ็ดกินโดนๆเนาะค่ะเนาะซึ่งวิธีเอ่อเฮ็ดของตีเนาะค่ะกะหลายๆคนอาจจะฮู้แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ก็จะมาเว้าสู่กันฟังสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะเคล็ดลับนี่บ่ยากเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะว่าตีกะเพราเนาะค่ะที่ตีให้พ่อใหญ่ไปซื้อมาให้เมื่อวานสองกรัมเนาะค่ะเราไปได้ใบกะเพราแบบนี้ <laughs> มาให้ตีค่ะ ซึ่งตีได้ใบกะเพราที่มันมีสีแดงเนาะค่ะแต่ว่าเราเราไปได้แบบนี้มาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะตีก็เอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะอันใบกะเพราใหญ่ๆเพิ่นเอิ้นว่าใบกะเพราเอ่อควายบ่เนาะค่ะตีก็บ่แน่ใจเนาะ นะคะแต่ว่าตีบ่ค่อยมักปานใดค่ะว่าตีมันตีคิดว่า กินเขาน่ะค่ะบ่บ่ค่อยฉุนเท่ากะเพราแดงเนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะใส่แทนกันได้ตีล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นเนาะค่ะตัดเครื่องแบบนี้เนาะ แล้วก็ส่วนในนี้นะคะตีกับโขลกพริกกระเทียม นี่ค่ะ ตีโขลกพริกกระเทียม เอ่อพริกไทยพริกไทยตีใส่พริกไทยขาวเนาะค่ะเพื่อจะใส่เป็นพริกไทยดำก็ได้เนาะค่ะเนาะ เราจะเฮ็ดเอ่อเป็นเมนูผัดเผ็ดก็ได้หรือว่าเมนูผัดกะเพราก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่แต่ว่าสิ่งสำคัญเนาะค่ะตีจะบ่ใส่พริกสดค่ะเพราะว่าพริกสดเขาค่อนข้างจะอยู่บ่ได้โดนเท่าพริกแห้งค่ะ ตีจะเน้นพริกแห้งในการเอามาเฮ็ดพริกแกงเนาะค่ะเพราะว่ามันจะอยู่ได้โดน กว่าเนาะค่ะ เนาะมีแค่นี้ค่ะพี่น้องแล้วเครื่องปรุงเราบ่ต้องใส่หยังค่ะเราแค่เฮ็ดพริกผัดเผ็ดไว้ซื่อๆเนาะ ไปค่ะไปผัดนำตีค่ะง่ายๆ เอามาผัดพริก กันก่อนค่ะ หลายคนก็จะฮู้เทคนิคนี้แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตีก็มาบอกอีกทีหนึ่งสำหรับ บางคนอาจจะเอ่ออยากฮู้นะคะว่าการที่เราจะเก็บกะเพราไว้กินโดนๆนะคะ จะเฮ็ดแบบใดมันถึงจะมีรสที่หอมนะคะ เพราะว่าตีเคยทดลองเอาไปเอาใบเขานะคะเอาไปแช่ เอ่อต้มแล้วก็เอาไปแช่แข็งเนาะค่ะ ซึ่งกลิ่นเขานะคะมันจะบ่ได้ บ่ได้กลิ่นที่ฉุนเหมือนกะเพราสดๆเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ดีที่สุดค่ะสำหรับที่ตีสำหรับตีทดลองมาเนาะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันพี่น้องนำค่ะเพื่อว่าผู้ใดอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้กับสถานการณ์แบบนี้เนาะค่ะอยากเอาไปทดลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ช่วงหน้าร้อนเราก็จะเฮ็ดแบบนี้ไว้กินค่ะ ปลูกกระเพราไว้หลายแล้วก็เอามาเฮ็ดแบบนี้ไว้ เราสามารถสิเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ อยู่ได้ประมาณเอ่อเป็นเดือนเลยค่ะ แล้วก็บางคนถ้าแม่นมีกะเพราหลายๆก็เฮ็ดไว้ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ก็ได้ค่ะ แช่แข็งไว้เนาะ ตีก็จะผัดเอาประมาณนี้เนาะค่ะ แค่กระเทียมเขาเริ่มเหลืองเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ กะเพรานี่เราผัดเอาแค่สลดเนาะค่ะ โดยที่เราบ่ให้เขาสุก เอ่อ เละจนเกินไปเนาะค่ะหลังจากที่ตีผัดแล้วก็พักไว้เข้าเย็นแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาใส่กล่องนี้เนาะ แล้วเราไปแช่ตู้ ตู้เย็นกันค่ะ แช่ในช่องธรรมดาเนาะค่ะ แต่เกิดว่าเราเฮ็ดไว้หลายเนาะค่ะ เราก็อาจจะ เอ่อ ผู้ใดมีผักกะเพราหลายเนาะค่ะ เราอาจจะใส่ตู้แช่ก็ได้ค่ะ มัดเป็นถุงเป็นถุงเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ตู้แช่เป็น เอ่อ ส่ำที่เราจะมาเฮ็ดกับข้าวแต่ละรอบเนาะค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ตีก็ได้กินหลายรอบแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงพ่อใหญ่บ่อยู่เนาะค่ะ นี่ก็จะทยอยเอามาเฮ็ดกับข้าว เรากินคนเดียวเนาะ เรากินคนเดียวก็ใส่บ่หลายค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ปิดฝา นี่ค่ะ ก็คือการมาแชร์วิธีการถนอมอาหารเล็กๆน้อยๆของตีเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีประโยชน์จังใดเนาะค่ะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ